คนมุ่นมองบักทองต้องมองเล่า ดื่มให้เมาเผาคุมคุมที่สุมหัว เวลานี้ไม่มีรักมาพันหัว ทองเหมือนตัวอยู่คนเดียวจะยำตะเล รักน้องติ๋มสู่แสงแฟนของข้า แต่ติ๋มมาเพื่อนบินที่ท่านเฮ เห็นที่พ้นเงินหนักรักลวนเล ส่วนข้าเนเมื่อได้ใจของนางเดี๋ยวนี้ทองมองเล่าก็ให้แทนติ๋มหรือแตนหรือต้อยคอยบ่สนพอแล้วก็ปวดมันปวดร้าวเหมือนตอดคน ก็สนในห้างจังปะไร ใจท้องช้ำเพราะติมทำปีปน หัวใจท้องช้ำเพราะติมทำทุกปีปนบักท้องคนตำต้อยตำต้อยโอ้ยบุญน้อยสิค่อยไป รักบ่ได้ก็ตามสร้างนั่งติมเอาสุรามาเด่นสร้างของมองแก่ ยังแล้วเสียใจเดี๋ยวสาดซื้อโอ้ยมียังแล้วเสียใจเดี๋ยวสาดซื้อมันบ่คือน้ำเหล่าดอกสาดซื้อดอกซื้อตรง ลากแล้วตรงก็สาดซื้อคือการมันบ่คือกับติมบ่ซื้อตรงนอคงที่ ทองบ่มีหยังดอก นอกจากเมามีน้ำเหล้าสำรอง มีแต่เราเท่านั้นเป็นเพื่อนมันเพื่อนกันกับบักทอง เตรียมเขาเหมือนไม่มอง ทองต้องเป็นคนเมา เมาเพราะความเสียใจรักไม่ได้ละสมใจบักทอง จิมคงลืมทองแน่ มีเท่าแก่มาขอกินดองมีแขกมาเป็นขยงเขาคงจะมันยกร้อง มันเชื่อนหัวใจบักทองผู้คนละเขาพากันมองทองดื่มเหล้า เมื่อเดินเซ ทองต้องเมาให้ปลื้ม คือจะลืมละติ้งคนหูเบา ติมเขาฉุกชังเขา ท้องเจ้านำเหล้าไม่อยู่เย เมาแล้วไม่เกเร เสก็เพียงยามเมาขอรักรักโอรีกว่ารักตี สวัสดีครับ
โอ้ยตื่นบ่แห้งเว้ย
อย่าพูดนะสากเบือแรกรากรำนะ
โอ้ย โอ้ยกูบ่ทันได้ว่าหยังอย่าพูดนะเมื่อวานว่ากูมาเปิดมึงได้บักเวนมึงเอ้ย
อย่าพูดนะหูยาว
มันยากพิษแมงบ่หยอดเดียวนี่แม่
ไอ้ชิบหาย
โอ้ยบักไหว้วอดเนาะนี่
มึงเกี่ยวกับกูหรือ
โอ้ยเอาก็เอาที่พอกูทำกับพ่อยตัวนี้อยู่ มันสักคือเป็นตาสั่งแต่มันเดี๋ยวมาอันนี้แม่ หันไปแก้วหันไปเหลื่อมตา เอาละ ไอ้ตายยอดไปตองเที่ยงกันเฮ้ยจริงกินไอ้วีไปไหนทำไมไม่เดินทางมาเฮ้ยจริงกินไอ้วีรีบเดินทางเร็วขาว มาไม่มีหวีมันเนึก4 ทุ่ม 8 ทุ่มไม่มีหวี ชีวิตตกอับอาภัพนักหนา โอ้ยน้อคนติดยา เกิดมาอาภัพสิ้นดี อยากมีคู่ครองเหมือนน้องแล้วก็ เหมือนมี หากแม้เธอไม่เกียรติ พี่จะพาน้องไปเที่ยวชม ถ้าแม้ได้น้องมาครองคู่กัน ชีวิตพี่คงสุขสันต์ อยู่ร่วมกันนั้นคงสุขสม โปรดไว้วางใจ อย่าพานั่งเครื่องบินเล่นลม สงสารขี้ยาอย่างผม อย่าปล่อยให้ตรมพระเจ้าเลยคนดี ชีวิตถูกผลักรักเขาข้างเดียว แม้เจอน้องก็ไม่เลี้ยว คนรักเดียวน้องไม่ใยดี ให้เธออภัย คนใจ อย่าเพิ่งเดินหนี โธ่เอ๋ยชีวิตพี่ แต่จะมีฝันเพียงลมลม เลิกแล้วละนะแก้วตาของพี่ เรื่องยาจะไม่ให้มี มันไม่ดีเป็นภัยสังคม ที่รู้เดียวนี้ว่าอะไร นั้นไม่เหมาะสม จะไม่ปล่อยให้รักลอยลม ให้อกตรมเพราะเจ้าเลยการดา เลิกแล้วละนะแก้วตาของพี่ เรื่องยาจะไม่ให้มี มันไม่ดีเป็นภัยสังคม ที่รู้เดียวนี้ ว่าไร นั้นไม่เหมาะสม จะไม่ปล่อยให้รักลอยลม ให้อกตมพระเจ้าเลยการดาพี่จะขอลาอยากเที่ยวนี้เลย โอ้ยยับนี้ก็แห้งห่อนขึ้นมาเบียดด้วยบางหน่อยๆนี่แม่ เดาเป็นวับวับได้มีผู้จ้าห้ามที่ตกก็กลัวอยู่แล้ววันนี่ สวัสดีพี่ โอ้สวัสดีพี่มาสั่นแม่นถือยังมีนี่แม่ โอ้ยก็ถือบังยาเขียวซะแล้วพี่ อ้อบังยาเขียวสั่นบ่ยอมรับว่าบังซ่าเลยนี่มันแปลงกิจเป็นมาผูกกระดูกคางเห็ดกากสากบ่เห็นพี่สูบเพื่อยังไม่มีสูบซ่านี่แม่ โอ้ยก็สูบเพื่อสังคมซะแล้วพี่ อ๋อสูบเพื่อสังคมมาสั่นแล้วก็ว่าสังคมรังเกียจมันสูบเพื่อสังคมสูบไปสูบมานอนลูกหลานก็ขอร้องติดต่อนอเนื่อมกันนึกถึงคือขั้วหมูเนี่ยมันดีเนี่ยตำรวจเห็นเพื่อก็จับสันพุทธิวาบอกรักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติดสันพุทธิวาบอก สูบสร้างคู่มือนี่เฮ็ดเบี้ยเฮ็ดงานอยู่บ่แหละ เฮ็ดอยู่แล้วพี่ ตัวเฮ็ดงานหยังคู่มือนี่ ผมทำงานบริษัทไฟสโตนหั่นแล้วพี่ อ๋อบริษัทไฟสโตนมันตั้งอยู่ไสวะบริษัทไฟสโตนนี่แหม โอ้ไฟสโตน <laughs> มันเมียนพวกมันลิ้นมัน เอาไฟจำกันหูแล้วตุ๊ดไฟสโตนมันยังบอกน้ำหัวมันดอก อื่นนี่พี่ว่างอยู่บ่พี่ คันว่างเสียดหยังไว้ผมคิดว่าส่วนพี่นี่แหละไปขุดสาเมื่อเราปลามาปล่อยมื้อนึงเลยส่งไปขายตลาดตะการนั่นเลยพี่ผมว่า โอ้ย สูเมาน่ะคือใหญ่บ่ อื่นขุดสามือปลามาปล่อยมาว่า บ่อยู่บ่น้ำหัวมันน่ะมา อะไรแก้วตายหยอดจริงกินไอ้หวี รอยตายนายตาย ไอ้ตายนายตาย ตายตายอยู่สิตายหมดสิเว้าหยังคือเว้าเรื่องถ้าฟังอยู่แต่เหิงพุ่นเว้ย เราอยากทราบว่าเดินทางไปทำการแสดง ในค่ำคืนละวันนี้กินข้าวกับอะไร มวยบางแลนี่ผมก็กินหนึ่งปลาหั่นแหละแซ่บแห้งขนาด ไอ้ปลาอะไรโอ้จะสองหาที่แตกอยู่มันนี่ก็ได้ปลายังนั่นก็เหลียวเขาดอก ให้มันสอนเอาหน้าแก้วซ้ำคนที่สอน ไอ้ปลาอะไรตาย ปลาตองระยะพอ ไอ้ต้องอะไร ตองชาติระยะพอ ไอ้ชาติอะไร สร้างมาสีแม่มึงนี่ ไอ้ว่าอย่าสออย่าสอสอไปสอบักตายเว้ย เอาอะไรแก้วตายยอดจริงกินในหวี ในคำเคลื่อนแล้วว่านี่เราจะพาพวกเจ้าทำการแสดง ไปก่อนจะทำการแสดงต่อไป เราจะทายปัญหาเสียก่อนว่าใครจะหัวไส้กว่ากัน โย่เว้าเรื่องหัวใสมันสู่ว่าแก้วบ่ได้จะคนใดยาพอ อยู่ จังไดมันคือว่าเฮาหัวใสวะเว้ย อ้าวสิบ่ใสจังไดแก้ว ย่านตุตากแดดที่เห็นหัวเหลือมเมาเมาวันท่านมันอึ้งเผาบ่ตุโอ้ยบักเวรมึงเอ้ยมันบ่แม่นจักสัตว์เดียวนี่ตายเนี่ยจังได๋สั่นแก้ว คำว่าหัวใส ต้องใส่ของคิดปัญญาต่อปัญหาเพื่อตัวถ้าบ่ได้ตอบได้แสดงว่าผู้นั้นหัวใสตัวมันหัวเหลื่อมได้ตาย คือจะสั่นบ่แก้ว ขอโทษเด้อสักแก้วเด้อเบิดเท่านั้นล่ะตัว ถามมากกว่านั้นยาพอปัญหา เอาละปัญหาข้อที่หนึ่ง ไอ้เป็นเลขคณิตคิดในใจ อ๋อแก้วแก้วเลขคณิตคิดในใจพุ่นเด้อเว้ย เราจะถามว่า เรามีเงินอยู่30 บาท ให้ไปซื้อตะปู30 บาทเงินเหลือเท่าไร โอ้ยถามปานบ่าวนี่ก็ได้ ภาษาเงิน30 บาทซื้อตะปู30 บาทเด็กน้อยนอนอยู่มันก็ตอบถือเยอะ แต่ว่าตัวเก่งตัวก็อย่าเฝ้าตอบตี้กลายเป็นมักยอดไว้วีตอบก่อนตี้ ตอบมาไว้หยอดตอบเงิน30 บาทซื้อตะปู30 บาทเงินเหลือเท่าไร
เงิน30 บาท ซื้อตะปู30 บาท เหลือ30 บาทครับ
นั่นมันเมียนก็มันบ่ย่าพอ ไม่ถูก สมหัวมันเนี่ยเบิ่งไปสัมผัสมันเนี่ยมานี่ อันคู่ได้อันซ้อนมันคือบวกลบคูณหารบวกเก่งตายมันแท้ ย้อนนะย้อนอย่าพอเงินให้30 บาทให้มาซื้อตะปู30 บาทแต่ไม่ใช่ว่าเหลือ30 บาทคือเก่าเว้ย
ลืมซื้อครับ
มันคงแมนมันคงมันลืม ว่าอีมันก็ถืออีนกแก้วแนวนี่ ตอบมาจริงๆไหนวีตอบ เงิน30 บาทซื้อตะปู30 บาทเงินจะเหลือเท่าไร โย เงิน30 บาท ซื้อตะปู30 บาท โอ้ใส่ก็สองสามหวียังก็มอยลงมอยลงไม่หมอนี่เบิ่งมันกระตุกกระกล้วยนะบ้านนี่ เศษ4ส่วน2บ่เหลือจากบาทแล้วพี่ คึกคักขนาดเศษ4ส่วน2บ่เหลือจักบาทว่าซั่นมันแม่นของมันบ่ย่าพอ ไม่ถูก โอ้ยเนี่ยพ่อเป็นบ้าคักละบาดเนี่ยยังแก้วคือว่าเนี่ยพ่อเป็นบ้าโอ้ย สิบ่บ้าจังไดเว้ยเงิน30 บาทซื้อตะปู30 บาทโลบอกก็เหลือศูนย์ก็แม่นพวกบ่มีตัว ห่วยมันบ่แม่นจักซั่นได้แก้วจังได๋ซั่นน่ะเงิน30 บาทมันบอกเออเฮาเข้าใจดีว่าเงิน30 บาท ไปซื้อตะปู3นี่บาทนี่10 บาท มันบ่แม่นตะปู4ตะปู2ไหน ไปซื้อตะปู3มัน10 บาทกันยังว่า มันจะเหลือ20 บาทที่บาท แม่นแล้วสิเว้าแนวนั้น ต้องสิว่าปัญหาบ่บ่นี่ โอ้ยฟังไปฟังมาก็คือผู้มันนี่แหละ มันแม่นพวกบักตายบอกเนี่ยพ่อบักตายมันมาเหลือ20 บาทมันว่าถูกโว้ย ขันหัวปัญหาตื่นเนี่ยแหงต่อก่อนหมู่เด้อแต่อดถามมาใหม่มึงก่อนน้าเนี่ยพ่อผมไม่ผ่านผมไม่ได้ปัญหาผมนี่ถามมาเนี่ยพ่อถามมา นี่บัดนี้บักแก้วศูนย์แห่งบันถามมาเนี่ยพ่อถามมาเอาละข้อต่อไปเป็นข้อที่สอง เราจะถามว่า ไอ้คนขี่รถไฟนั้นไปกรุงเทพ ขี่มาแล้วขี่ไป ขี่ไปแล้วขี่มา ขี่มาแล้วขี่ไปมานานจอดแต่ว่ายังพอ มันหอดเชียงใหม่เชียงรายหมู่บ้านขี่มาแล้วขี่ไปเนี่ยมันยังไปต่ออยู่นี่ซื้อพอก็ว่าไรตอบอันนั้นแม่แก้วโตบานนี่ โอ้ย เป็นแนวนี้เนาะบาดเจ้าเย็นที่ตอบแก้วยี่ตอบโอ้ยไว้ตอบมันก็ต่างตอบแกเขาคืนซะก่อนโถเว้ย นี่หันมาที่ตอบก่อนหมู่หันว่าโอ้ยคนหลวงหลายไพ่มากขี่รถไฟไปกรุงเทพไผสิไปทนถามสื่อพอก็เรียน ไปทนถามสื่อพอก็ปั่นเขาจะบ่ได้คุมตาบ่ตาย นี่หันมาที่ตอบก่อนโอ้ยตอบไปคือซะก่อนโถย เหมือนเก้งแหละ ตอบมาเร็วข่าวไว้อายอตอบคนขี่รถไฟไปกรุงเทพขี่ไปแล้วขี่มาขี่มาแล้วขี่ไปสื่อพอก็ว่าไร แล้วกูสั่งนี่จิ๊ดจะมีเหตุงานที่แต่งยังมันที่ตอบหลวงก็บ่ตอบตอบแล้วแม่แล้ว
ชื่อนายศรีครับ
นั่นมันเมียนของมันอยู่บ่ย่าพอ ไม่ถูกสมหัวมาอีเนี่ยมันตอบเนี่ยไว้ไม่เลย ตอบมาเร็วข่าวไว้แก้วตอบมันคือหอดใบเถอะเนาะบาทนี้เนาะ